รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอากาศเย็นๆแบบนี้คุณผู้ชมมีแผนไปเที่ยวไหนบ้างหรือเปล่าคะแต่ไม่ว่าจะไปไหนอย่าลืมวางแผนล่วงหน้าโดยเฉพาะการเก็บเงินล่วงหน้านะคะจะได้ไม่เข้าข่ายไปเที่ยววันนี้ใช้หนี้วันหลังค่ะจะว่าไปนะคะธุรกิจที่คึกคักมากที่สุดในช่วงโค้งสุดท้ายของปีหนีไม่พ้นภาคธุรกิจท่องเที่ยวนะคะและหากจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในกรุงเทพมหานครก็หนีไม่พ้นการทานอาหารบนเรือที่ล่องไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อชมวิวสองฝั่งข้างทางที่บอกเล่าทั้งประวัติศาสตร์และก็วิวัฒนาการของเมืองกรุงได้เป็นอย่างดีค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับหญิงเก่งที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของเจ้าพระยาคริสนะคะไปดูกันว่าไลฟ์สไตล์ในการดำเนินชีวิตและการใช้เงินของเขาเป็นอย่างไรค่ะ
Triste, il m'aimait si peu, moi je l'aimais tant, je crois. Mon Dieu, tu t'en fiches, toi tu n'as Dieu que pour une autre que moi.
ภูวดี คุนผลินนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกรรมการผู้จัดการอยู่เรือสำราญเจ้าพระยาครูซค่ะ พี่คิดว่ามันบังเอิญจังหวะและโอกาสมันเปิดตรงนั้นพอดี พอดีพี่พี่ได้มีโอกาสพาครอบครัวมาทานข้าวบนเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พอดี มาช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่พี่คิดว่าเรือเรือล่องแม่น้ำอย่างเงี้ยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราเห็นลูกค้าชาวต่างชาติเยอะมาก เราก็เลยรู้สึกว่าคือส่วนตัวเป็นคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วพอพอมาเจอแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วรู้สึกว่าแบบ สวยมากอะแล้วก็เลยเริ่มคุยกันเองว่าเรามาทำกันบ้างดีกว่าไหม พี่คิดว่าถ้าพูดถึงเจ้าพระยาครูซคิดว่า น่าจะคิดถึงบริการนะคะ เพราะพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าเรือของพี่จะเด่นในเรื่องด้านบริการมากนะคะ ตรงนี้คือมันทำให้ทำไมเราถึงมีบุคลากรในในในบริษัทเราเยอะมาก เพราะว่าเราเน้นด้านบริการนะคะ และรองลงมาก็จะเป็นเรื่องอาหาร แล้วก็เป็นตัวเรือที่ยังมีคงความเป็นไทยเพื่อให้ชาวต่างชาติ รวมทั้งชาวไทยด้วยเนี่ย รู้สึกแบบภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรา มันมีความ ความขลังพี่ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ที่เขาบอกว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเป็นแม่น้ำหลักของเป็นแม่น้ำแห่งแผ่นดินเนี่ยพี่คิดว่าใช่เลย
Pas. La samba, la samba.
อุ๊ย ยากนะคำถามนี้เพราะจริงๆเราไม่เคยนับชั่วโมงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือตั้งแต่ตื่นมาจนกระทั่งก่อนนอนพี่ว่ามันอยู่ในสายเลือด นะคะเพราะว่าคือเนื่องจากว่าเอ่อเรือพี่ทำเรือตรงนี้มันเป็นเหมือนกับกิจการของครอบครัวนะคะที่เริ่มต้นจากรุ่นของพี่เองพี่ๆน้องๆที่เริ่มต้นคุยกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าตอนเช้าเราพอเราตื่นมาเราก็ทุกอย่างก็อยู่ที่เรือ พอระหว่างวันเราก็ทำงานทำงานพอกลับถึงบ้านแล้วเนี่ยโอเคอาจจะมีตอนเย็นที่เราไปงานนู่นนี่นั่นสังสรรค์กับเพื่อนแต่พอตอนเย็นแล้วถึงบ้านปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันเจอครอบครัวกันเองมันก็เริ่มคุยเรื่องงานกันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า มันมีแต่งาน <chuckles> จริงๆในส่วนแต่ละเดือนจริงๆเราจะทุกคนพี่คิดว่าทุกคนมีค่าใช้จ่ายที่ fix อยู่แล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่เรามีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถบริหารได้ว่าโอเคจากค่าใช้จ่ายส่วนที่เราต้อง fix ไว้ต่อเดือนแล้วเนี่ยมันมีเท่าไหร่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นค่าเอาตรงๆว่าค่าซื้อของช้อปปิ้งหรือว่าทานอาหารเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยบางส่วนก็เอาสำรองไว้ด้วยในส่วนเวลาฉุกเฉินหรือว่าอะไรที่มีอะไรเพิ่มเติมมานอกเหนือจากปกติก็คือเป็นออมโดยประกันด้วยนะคะประกันโดยใช้แบบวิธีการออมด้วยแล้วก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยคืออย่างที่อย่างที่บอกก็คือไม่ได้มีเวลามากมายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้อาจจะไม่ได้ไปออมเป็นอะไรที่ใช้ความเสี่ยงเยอะนะคะส่วนใหญ่แล้วพี่ก็จะมี ใช้วิธีเป็นซื้อตั๋วเงินหรือพันธบัตรอะไรที่มันค่อนข้างมั่นคงแล้วก็เนื่องจากไม่ได้มีเวลามากมายเราจะได้ไม่ต้องติดตามอะไรมากมายก็สบายใจดีพอเรามารู้แล้วว่าคือไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบนี้ การบริหารจัดการเราเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยการใช้เงินต่อเดือนเราเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถมาเลือกการลงทุนที่ถูกต้องและเหมาะสมกับชีวิตเราได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
เห็นคุณเอนะคะทุ่มเทเวลาให้กับการทำธุรกิจแบบนี้ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะเก็บเงินไว้นะคะกับธนาคารพาณิชย์ กับการทำประกันแล้วก็อาจจะมีการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงไม่สูงมากนักนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาในการติดตามข้อมูล แต่คนที่ทำธุรกิจแบบนี้นะคะอยากจะต่อยอดเงินของตนเอง ควรจะวางแผนการเงินอย่างไรบ้างวันนี้เรามาพูดคุยพร้อมกันนะคะกับพี่ตุ๊กค่ะคุณเกษรามัญชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กเห็นไลฟ์สไตล์ของคุณเอ๋แล้วนะคะที่วันวันหนึ่งเนี่ยก็ทุ่มเทเวลาให้กับการทำธุรกิจทั้งวันเลยนะคะมองว่าเขาควรจะวางแผนในการบริหารจัดการเงินยังไงดีอะคะ
ค่ะ ก็อันแรกก็คือต้องเป็นเรื่องของการใช้เงินเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ทำได้เท่าไหร่
อือฮึ
แต่จะดีที่สุดก็คือว่าเราวางแผนให้ถูกต้องในเรื่องของการใช้เงิน
ค่ะ
เพื่อบริโภคหรือเพื่อ เอ่อ หลายๆเรื่อง หรือแม้กระทั่งถ้ามีหนี้สินจะต้องชำระอะไรอย่างไรอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของแผนการใช้เงิน
ใช้จ่ายก่อนเลย
แผนการใช้เงินใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นเรื่องของการประกันนะคะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเราเราอาจจะไม่ได้เก็บเงินอะไรไว้ใช่ไหมคะ
อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลงทุนในเรื่องของการประกันไว้เนี่ย
ืม
มันก็จะเป็นการที่เราทำ safety เอาไว้
อือฮึ
ไม่ต้องไปกังวล ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรที่ฉุกเฉิน
ค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้เรื่องประกันได้
จะได้อุ่นใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อือฮึนั่น
แล้วก็ถ้าเกิดบางคนก็บอกว่าแล้วถ้าเกิดในยามที่จะแก่ชราเนี่ยจะต้องทำอะไรก็คือหลังจากที่เราเกษียณอายุไปแล้วใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็จะต้องเป็นเรื่องของการลงทุนต่างๆ
อือฮึ
เพื่อที่ว่าตอนเกษียณอายุเนี่ยเราไม่ได้มีรายได้แล้ว เราจะต้องวางแผนอย่างไร
ค่ะ
เพื่อที่จะมีเงินได้ในช่วงเราเกษียณอายุนะคะ
อืม ก็คือวางแผนการใช้จ่าย วางแผนประกัน แล้วก็วางแผนเกษียณด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นคือ สาม ข้อแรกเลย
ค่ะ ก็ยังมีอีกสามเรื่องนะคะ
อือฮึ
ก็คือว่าอีกสามแผน แผนถัดไปก็คือของเรื่องการลงทุนนะคะแผนการลงทุนของเราว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เราจะเอาเงินต่างๆที่เราได้มาเนี่ยจะไปลงทุนอะไรประเภทอะไรนะคะ
อืม
ถ้าจะให้ดีนะคะคนเราทุกคนทำงานก็ต้องเสียภาษีให้กับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รัฐบาลใช่ไหมคะ เราก็ต้องวางแผนในเรื่องของการจะเสียภาษีอย่างไร หรือบางเรื่องที่รัฐบาลสนับสนุนเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายทุกคนใช่ไหมคะ เมื่อมีเงินเหลือหลังจากที่เราจัดแผนได้ทุกชนิดแล้วเนี่ย บางครั้งบางคราวเนี่ยเราอาจจะต้องทำในเรื่องของมรดกของเราว่าอีกหน่อยเราอยากจะให้ลูกหรือให้หลานหรือให้ใครก็ตาม
อื ม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีเรื่องของการวางแผนเรื่องมรดกด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็น หก แผนการเงินที่ทุกคนควรมีไว้ก่อนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายประกันนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
เกษียณ การลงทุน เรื่องภาษีแล้วก็มรดกด้วย วันนี้ถือว่าพี่ตุ๊บอกได้ครอบคลุมทีเดียวนะคะ จะได้นำไปปรับใช้กัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะมีเวลาหรือไม่มีเวลายังไงก็ต้องมี หก แผนนี้ไว้
ใช่ค่ะ
กับตัวก่อนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณค่ะสำหรับพี่ตูนะคะ
ค่ะ
คุณเกษรามันชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณพี่ตุ๊มากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ